San Francisco Bay, House B thirty-nine, early P M, can't remember what.
เมื่อวานทั้งสองสาวจอยกับแอนแล้วก็ได้พาไปชมความงามของโบสถ์อันเก่าแก่กันไปแล้วแล้ววันนี้ก็ขอมาเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมไปบุกถึงโรงงานประกอบเครื่องบินแอร์บัสที่ใหญ่ที่สุดจะอลังการเวอร์วังสักขนาดไหนแล้วคงต้องเรียกสองสาวจอยกับแอนพิธีกรและแขกรับเชิญสุดพิเศษมาพาไปชมซะแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยอ่าหรือว่าหายไปแจกเบอร์ฝรั่งฝรั่ง
He said, where you from? We told him
สวัสดีค่ะ
คุณจอยมาสายอ่ะจอยมาสายอ่ะ
คือหนูไป survey หาข้อมูลอยู่ค่ะพี่แอนคือจะบอกว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงงาน Airbus ค่ะที่นี่นะคะเป็นที่ผลิตเครื่องบินค่ะพี่แอนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมการผลิตนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เรากำลังจะเข้าคลาสเรียนค่ะพี่แอน
ใช่เขาก็จะบอกว่าเออ Airbus มีที่มาที่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคุณพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะหลังจาก
ข้อมูลแน่นรู้สึกตื่นเต้นนะไปดูหน่อยกว่าข้างในเป็นไงนะไปไป
ไปค่ะ
อ้าวประชุมกันเสร็จแล้วค่ะ
เขาเลิกแล้วเห็นไหมพี่แอนนะจ๊ะ
แหม เล่นตลอดตลอดแล้วเฮ้ยนั่นไงเครื่องบินแอร์บัสจำลองอะอยู่นั่นไงเร็วเร็ว
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะคุณจอยลิลานี
น่าตื่นเต้นมากๆค่ะต้องบอกว่าข้างหลังเราค่ะพี่แอนเป็นโรงงานที่ใช้ประกอบเครื่องบิน
ค่ะ ใช่แล้วที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นโรงงานที่ใช้ประกอบเครื่องบินและข้างหลังที่เราเห็นอยู่ก็คือ
ใช่ค่ะ
Airbus เอ สามแปดศูนย์
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งกำลังประกอบอยู่ค่ะ
ก็คือลำที่เรานั่งมาเนี่ยแหละค่ะคือนี่คือเราได้มาเห็นเลยนะว่าคือเขาประกอบยังไงบ้างคือเขาจะเอาชิ้นส่วนเนี่ยมาจากที่ต่างๆนะคะแล้วก็มารวมกันที่นี่แล้วก็มาประกอบค่ะพี่แอน
ใช่ ใช่มีแยกปีกอยู่ตรงนั้นอันนึงแล้วก็ปีกอยู่ฝั่งนี้อันนึงและนี่คือน่าจะเป็นหลับหัวเครื่องแล้วก็ลำตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่
คือของ เอ สามแปดศูนย์ เขาจะมีสองชั้นค่ะเพราะฉะนั้นก็จะแบบใหญ่มากคือต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่ที่สุดในโลกเออแต่ว่านิดนึงนะคะนี่คือมาดูเครื่องบินทำไมต้องแต่งตัวขนาดนี้ด้วยคะ
ใช่ นี่เบามากเลยนะคะเบามากเลยนะคะอยู่กรุงเทพนี่จัดหนักกว่านี้อีกนะคะ
ช่วย ช่วยโชว์หน่อยได้ไหมคะ
ดูรองเท้าสิคะก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ
จะเดินทั้งวันก็สามารถที่จะใส่ส้นสูงมาดูโรงงานได้
รวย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 กะจะมาซื้อเครื่องบินไปให้นักแสดงบินเล่น
โอ้ ขอเล่นด้วยได้ไหมคะขอเล่นด้วยได้ไหมคะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
มาเล่น มาเล่นละครดิฉันนะคะ
สุดท้ายแล้วค่ะพี่แอนค่ะได้มาวันนี้ทั้งวันเลยเนาะที่เราได้มาแบบว่าชมโรงงานของ Airbus นะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่างๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตื่นเต้นก็คือถ้าให้มาเองก็คงไม่มีโอกาสได้มาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไม่มีใครให้เข้าได้เห็นแบบทุกอย่างชัดเจนขนาดนี้แล้วก็จากที่ไม่ไม่เคยรู้เรื่องเครื่องบินเลยไม่เคยสนใจว่าจะนั่งแบบเขาเรียกอะไรอ่ะต้องประเภทเครื่องเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงคือรู้แต่ว่าเขานัดหมายแล้วเมื่อไหร่แล้วไปให้ถึงเป้าหมายแต่พอตอนนี้เรารู้สึกแล้วว่าการให้ความสำคัญกับการเลือกประเภทเครื่องมันก็มีผลกับ
ไม่มีใครให้มาหรอกค่ะ ค่ะ จริง
กับการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเออเออก็เจ๋งดีค่ะ
ค่ะ คือพี่แอนอาจจะไม่มีความรู้เรื่องเครื่องบินแต่ว่าคนใกล้ตัวนี่คือเขาบอกว่าชอบเครื่องบินมากๆเลยใช่ไหมคุณเอ
ค่ะ ชอบมากชอบมากคุณเอชอบมากแล้วก็บอกให้ขอให้ถ่ายรูปทุกจุดแล้วส่งไปให้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะแล้วเขาชอบเขาชอบ
อันนี้ confirm ว่าถ่ายรูปส่งให้พี่เอดูทั้งวันเลยนะเกี่ยวกับเครื่องบินนะคะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวกับแอร์ บัส เอ สามแปดศูนย์รุ่นใหญ่เลยนอก ตบกันทั้งวันนะคะตั้งแต่มาเนี่ยนี่จะวันสุดท้ายแล้วจะไม่ไหว
ค่ะ ไม่แต่ว่ารักกันนะคะ จริงๆรักกันแล้วแอบหยิกอยู่ข้างหลัง
ขอบคุณทาง Airbus ด้วย
ค่ะ
ที่ให้เราได้คนไทยได้เห็นแบบวิธีการประกอบเครื่องแล้วรายละเอียดของเครื่องเป็นยังไงอะไรอย่างเนี้ยเป็นศิลปะที่น่าสนใจมากเราไม่เคยรู้มาก่อนสนุกดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่แอนทองประสมด้วยนะคะ ที่มาวุ่นวายกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ